สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมโครงสร้างครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับพื้นที่หน้างานตรงนี้อยู่เส้นพระรามสองครับ วัดพันท้ายนรสิงห์หรือว่าซอยแสมดำพอดีสองเส้นนี้ทะลุกันนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมเรียกผมเข้ามาติดตั้งชุดครัว ปูนชุดนี้แล้วก็พร้อมกับสั่งหน้าบานสั่งทำด้วยครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าตา โครงสร้างดิบๆกันก่อนครับว่าโครงสร้างดิบๆเนี่ยผมเตรียมลักษณะหน้างานเป็นแบบไหนไว้นะครับแล้วก็ดูส่วนประกอบโครงสร้างครัวของผมด้วยว่า ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับขั้นตอนในการทำงานมีแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับว่าโครงสร้างครัวปูนหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็ผลิตมาจากอะไรมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก็ เข้าไปรับชมกันเลยครับ ครับผมก่อนที่จะ มาชมโครงสร้างดูแบบกันก่อนครับที่ว่าจะทำกับลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับเป็นลักษณะของตัว L นะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ บาร์ตรงนี้นะครับ ครับนี่ลักษณะหน้าตานะครับแล้วก็การใช้งานของลูกค้าก็มีซิงค์นะครับมีเตา มีเครื่องดูดควันนะครับแล้วก็มีชั้นวางของนิดหน่อยนะครับอันนี้ห้องครัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ก็ได้ เสริมนี่ด้านล่างใส่ฟังก์ชันหน้าบานให้ได้เยอะที่สุดนะครับอ่า ทีนี้อ่ามาดูของจริงกันครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์ห้องครัวที่เป็นรูปลักษณะเหมือน ของจริงนะครับ เป็นครัวปูนกึ่งสำเร็จรูปนะครับมาตัดแต่งหน้างานนะครับโดยที่ไม่ต้องเทที่หน้างานนะฮะ ครับ อาจจะมองไม่ออกนะครับอันนี้เป็นลักษณะของตัว L นะครับ นี่ L นิดนึงนะฮะ ครับตรงนั้นจะใส่วางถังแก๊สนะครับ ตรงนี้เราก็เป็นเตาแก๊สครับเว้นช่องไว้แล้วนะครับอันนี้ผม ปัจจุบันผมจะถ่ายแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมดูดีกว่าว่าจะได้เข้าใจมากขึ้นถ้ามาไล่ทีละอันอาจจะงงนะครับ อันนี้ก็ช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของซิงค์ล้างจานนะครับ นี้ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นบาร์ ลักษณะของบาร์ ลูกค้าอยากได้แบบนั่งได้นะครับนี่ มีพื้นที่ว่างนั่งได้นะครับ เท้าสอดนั่งได้ มาทีนี้มาดู โครงสร้างส่วนประกอบของผมเริ่มต้นด้วยอะไรบ้างนะครับการทำงานของผมผมก็จะ ทำทำแบบก่อนสรุปแบบกับลูกค้าก่อนว่าพื้นที่ในห้องครัวนั้นเราควรจะติดตั้งอะไรเราใส่อะไรได้บ้างนะครับไอตัวที่เป็นฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เราต้องทำแบบออกมาก่อนนะครับ พอทำแบบเสร็จแล้วครับลูกค้าว่าจ้างผมผมก็มาติดตั้งผมก็จะมี เขียน แบบในการวาง ตัวขาปูนนะครับวางตัวแผ่นท็อปอ่าครับผมผมก็จะเขียนรายละเอียดมาแบบนี้นะครับพอเขียน รายละเอียดมาทีนี้ครับพอมาถึงหน้างานผมก็จะทำการขีดเส้นนะครับ ครับ ทำการขีดเส้นเสร็จแล้วขีดเส้นหาระดับเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นการก่อนะครับการก่อก็คือเอาตัวขามาวางก่อนนะครับ เอาขาปูนมาวางก่อนอันนี้ผมเรียกขาปูนนะครับ ขาปูนนะครับขาปูนวางตามที่เราขีดเส้นไว้นะครับอันนี้คือกะแบบเผื่อปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพอวางขาเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาวางคานเชื่อมระหว่าง ตัว ขาปูนนะครับอันนี้คานเชื่อมนะครับ ครับผมทำไมผมต้องทำเป็นคานเชื่อมถ้าลูกค้า ถ้ามองกัน ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าผมเอาสองอันนี้มารวมกันเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่สี่เซนอันนี้อยู่ที่สี่เซนเหมือนกันรวมกันก็จะเป็นแปดเซนเราก็จะเห็น ความหนาที่แบบโอ้มันมีมันมีความหนาครับแต่นี่คือเป็นลักษณะของการหลอกสายตาด้วยนะครับก็คือตัวนี้สี่เซนมันก็ดูบางใช่ไหมครับตัวนี้สี่เซนมันก็บางแล้วคือเราหาร เราหารในที่นี้เราได้น้ำหนักของตัวนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้ผมเทแค่นี้นะครับ นี่ครับคานตัวนี้ก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณสามเซนครึ่งนะครับมีความหนาแค่สามเซนครึ่งนะครับก็ลดน้ำหนัก ตัวปูนแผ่นตัวนี้ที่จะว่าเป็นแผ่นแปดเซนเต็มๆนะครับอันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับผมเป็นลักษณะของ step หลอกสายตาแล้วทำไมเคาน์เตอร์ผมถึงต้องทำเป็น step อันนี้คือผมทำเป็นมาตรฐานของผมเนาะ ก็เวลาเรายืนนะครับ ปลายเท้าของเราเนี่ย เข้าไปข้างในแล้วนะครับโดยที่ตัวเรา พิงตัวเคาน์เตอร์อยู่ได้เลยนะครับโดยที่ปลายเท้าเนี่ยเพราะว่าปลายเท้ามนุษย์นี่คือยื่นเกินตัวเราอยู่แล้วเวลาเรายืนก็ปลายเท้าก็เข้าไปข้างใน นะครับโทษนะครับนี่ปลายเท้าลึกเข้าไปข้างใน นะครับถ้าทำแบบตรงๆก็คือเราต้องยืนแบบนี้ นะครับยืนแบบนี้แล้วก็ต้องโน้มตัวครับแต่ ข้อเสียก็คือเวลายืนนานๆก็เมื่อยแน่เพราะว่าเราต้อง โก่งตัวใช่ไหมครับผมอ่าทีนี้ พอจะมีขาวางคางแล้วเราก็วางแผ่น top ปูนตัวนี้นะครับ วางแผ่น top ปูนตัวนี้เพื่อที่จะ ตัวรอรับตัว top หินแกรนิตที่จะมาติดตั้งบนตัวนี้อีกทีหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าอยากจะเลือกแบบไหนเลือกแบบ หินแกรนิตธรรมชาติหินสังเคราะห์หรือว่า หินแบบอื่นที่ลูกค้าอยากได้นะครับผม ครับ ตัวนี้ ครับบาร์ บาร์ก็จะมีการก่อ อิฐมวลเบา เพิ่มเติมปิดผนังด้านนี้นะครับผม แล้วก็ ด้านนี้ผมก็ โล่งอันนี้ลูกค้าขอโล่งแล้วก็จะปูกระเบื้องจบงานด้วยการ เจียสี่สิบห้ามุมนี้นะฮะเจียสี่สิบห้าครับตกแต่งให้ ดูว่า มีเรามีความใส่ใจในรายละเอียดเรื่อง ทำสี่สิบห้านะครับ ก็พอวางตัวแผ่น finishing หรือแผ่น top ปูนตัวนี้เสร็จแล้วก็แปลว่างานโครงสร้างปูนก็ถือว่าจบแล้วครับวันนี้ครับก็ ทำงานก็โครงสร้างปูนตัวนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับผม ก็เดินทางด้วยจริงมาถึงหน้างาน หน้างานของที่นี่ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งเกือบเกือบจะสิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้เวลาเสร็จงานก็อยู่ที่ประมาณ เกือบสี่โมงเย็นนะครับก็ไปต่อไม่ได้ละปล่อยให้ปูนเขาเซตตัว ตอนนี้ สิบห้านาฬิกา ก็สี่โมงนะครับสิบ จะสิบหกและหรือเก้านาที นะครับ ก็นะครับก็ถ้าเผื่อ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจตัวงานโครงสร้างปูนของผมเพื่อที่จะ ทำให้โครงสร้างนี้มันอยู่ใกล้กันหน้าบานก็ใกล้กัน ทำให้เรา มีประโยชน์ในการใช้สอยชุดครัวว่าเราจะใส่อะไรใช่ไหมครับบางบางท่านได้ชุดครัวแบบตรงซิงค์ตรงนี้แล้วก็ เถิบไปอีกยี่สิบเซนสามสิบเซนเสียพื้นที่ข้างในแล้วเรา สมมติ ถ้าเป็นครัวที่แบบหน้าบานห่างกันใช่ไหมครับเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องมาล้วงข้างในหยิบของก็ยากวางของก็ได้น้อยนะครับอันนี้ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ หยิบของก็ใกล้ๆกันนะครับ คล้ายกับชุดครัว built-in เลยนะครับ ครับผมอ่ะทีนี้จบไปแล้วส่วนโน้นอันนี้เรามาดูว่า ของผมมีอะไรนะครับนี่นะครับส่วนผสมก็มีเม็ดโฟม อี พี เอส นะครับเม็ดโฟม อี พี เอส ก็คือ อ่าเป็นเม็ดโฟมที่เอาไว้ผสมกับปูนคอนกรีตเนี่ยนะครับเนี่ยปูนคอนกรีตเนื้อปูนคอนกรีตนะครับบีบไม่บีบไม่ได้นะครับบีบนี้ออกแรงบีบก็เหมือนกับเป็นพวกเสาปูนอะไรเนี่ยเลยนะครับเป็นแผ่นปูนเนี่ยนะครับแต่น้ำหนักจะน้อยกว่าถ้าเรา หล่อด้วย หล่อด้วย หินมันจะไม่ได้ความหนาตัวนี้หนาอยู่ที่สามเซนนะฮะ ถ้าหล่อด้วยหินนี่ผมว่า ห้าเซนนี่ก็ยังทำยากนะครับ ฮะ ปูน ครับผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ รอกล้องโฟกัสนิดนึงนะครับผม อ่าอันนี้ครับสามเซนนะครับโดยประมาณแล้วก็ทีนี้ปูกระเบื้องซ้ายหน่อยขวาหน่อยก็อยู่ที่ประมาณห้าเซนนะครับ มันก็จะไม่ได้เยอะไปกว่านี้แหละนะครับ ก็พอมี เม็ดโฟมมีปูนซีเมนต์นี่เห็นไหมอันนี้คือเหล็กนะครับผม เหล็กนะครับเป็นเหล็กอยู่แบบอยู่แบบเนี้ยนะครับเทเหล็กเนี่ยเหล็กเป็นเหล็กไวเมดนะครับหนาสี่มิลนะฮะตัวนี้ตั้งเงี้ยเพื่อความแข็งแรงของโครงปูนตัวนี้นะครับ ครับ นี่ก็ปูนซีเมนต์เนี่ยเราเนี่ยแหละเนี่ยมีรอยแตกก็เป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวเราก็ฉาบแล้วก็ปูกระเบื้อง อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้ ผมว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับตัวนี้เป็นเม็ดโฟม อี พี เอส นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแผ่น top ปูนของผมเนี่ยด้านใต้เนี่ย นะครับจะเห็นเป็นแบบแผ่นเรียบๆนะครับ แผ่นเรียบๆแบบนี้ก็คือจะเป็นแผ่นของ สมาร์ทบอร์ดนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเป็นแผ่นเยื่อซีเมนต์เนี่ยครับเพื่อที่แบบว่าเวลาเราประกอบอาหารใช่ไหมครับโขกสับตำอยู่เศษของปูนมันก็ไม่หล่นลงในภาชนะเราโดยเฉพาะพวกข้างในเนี้ย ในนี้นะฮะ ผมจะไม่ได้เป็นแบบแผ่นปูนนะฮะ เป็นแผ่น ซีเมนต์บอร์ดเพื่อป้องกันเศษปูนหล่นใส่ภาชนะเราครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็ทาสีเหมือนกับสีเทาฝ้าเราเดี๋ยวทาสีขาวให้มันก็มองดูงานมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับ ครัว โครงสร้างปูนของชุดครัวชุดนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมอ่า ต่อไปก็จะเป็นงานปูกระเบื้องภายในปูกระเบื้องภายในนี้ก็ปูหมดทุกช่องนะครับที่เห็นอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับหกหกช่องนี้คือปูหมดเลยปูแล้วก็เราปูพื้นนะครับปูพื้นปูซ้ายขวาข้างหลังนะครับไม่ได้ปูแต่ด้านใต้นี้ด้านใต้นี้ใช้วิธีทาสีเอานะครับแต่ว่าด้านโดยด้านนอกด้านนอก กรอบนอกของตัวนี้ก็จะปูกระเบื้องนะครับพอเวลาเวลาเรา จะนิ้วสัมผัสตัวนี้สัมผัสตัวกระเบื้องมันก็จะมีความเนียนละมุนมากกว่านะครับผม ครับ ผมตั้งกล่องที่หนึ่งก็ถ้าผมเข้างาน ลูกค้าที่ไหนผมก็หนึ่งพอผมทำงานโครงสร้างเตรียมงานโครงสร้างเสร็จแล้วต่อไปผมก็จะเริ่ม งานระบบด้วยนะครับผมทำงานระบบตัวไหนที่ของลูกค้าต้องการเพิ่มเติมอย่างนี้ฮะ เพิ่มไฟนะครับผมก็จะเพิ่มไฟให้นะฮะขีดเพิ่มไฟพ่วงไฟ ของเคาน์เตอร์นะครับ ครับย้ายไฟตัวนี้ใกล้ซิงค์ล้างจานเกินไปก็ย้ายออกมานิดนึงนะครับ ก็ ถ้า ไฟของเครื่องดูดควันไม่มีก็ ขีดเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับงานโครงสร้างนะครับก็ถ้าลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจโครงสร้างครัวปูนของผมนะครับอลองติดต่อเข้ามานะครับผมไปติดตั้งโครงสร้างครัวให้นะครับใช้เวลาประมาณวันหนึ่งแต่ก็ต้องรอคิวหน่อยนะครับ <laughs> โครงสร้างครัวก็ใช้เวลารอเหมือนกัน นะครับเพราะว่า ผมก็ยังเป็น ลักษณะของช่างที่แบบรับงานแค่แบบ เจ้าต่อเจ้านะครับลูกค้า เป็นรายๆไปยังไม่ได้แบบสามารถที่จะรับหลายๆคนเหมือนกับที่เป็นบริษัทนะครับผมเพราะว่าถ้าการรับที่เป็นบริษัทผมยัง ผมบอกได้เลยว่าศักยภาพในการ รับลูกค้าแบบหลายๆเจ้าพร้อมกันในวันเดียวนี่ผมน่าจะยัง พูดตรงๆก็คือทำไม่ได้เลยนะครับผมยังไม่ได้ ครับว่ารายละเอียดในห้องครัวชุดครัวหนึ่งก็ถ้ามีปัญหาหนึ่งวันมีปัญหา ในการเตรียมหน้างานโครงสร้างทุกเจ้านี่ <laughs> ผมว่าหัวผมระเบิดได้ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเน้นจบเป็นเจ้าๆไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีช่างปูนคนไหนที่เขาอยากจะ ทำงานสานต่อกับผมหรือว่า อยากจะมาร่วมงานแบ่งปันงานกันก็ เดี๋ยว ผมก็จะหาจัดสรรมาให้ลูกค้า แบบรับพยายามที่จะรับไม่ทันช่วงนี้ก็รับไม่ทันจริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องขออภัยจริงนะครับแต่ว่าถ้าอันนี้คืออยากจะคุยเรื่องของงานโครงสร้างเพราะว่างานโครงสร้างนี้ ถ้าลูกค้าสนใจจริงอยากให้ผมไปติดตั้งผมไปติดตั้งแค่งานโครงสร้างนะ <laughs> ลูกค้าเรื่องงานปูกระเบื้องอะไรลูกค้าต้องหาผู้รับเหมามาต่องานผมอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากได้จริงก็เดี๋ยวผมพอผมก็ไปทำเนี่ยผมจะเข้าไปทำทั้งโครงสร้างปูนให้แล้วก็ขีดพวกงานระบบไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาถ้ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของมันเนี่ยผมก็จะจะเขียนเพิ่มให้แล้วก็ให้ทางผู้รับเหมาเข้ามาผู้รับเหมาที่เป็นของลูกค้านะมาสานต่อ อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะคงจะเข้าใจผมเนาะนะครับ ก็สำหรับชุดครัวชุดนี้ของงานโครงสร้างปูนก็มีประมาณเท่านี้ ต่อไปก็จะเป็นงานปูกระเบื้องภายในปูกระเบื้องผนัง แล้วก็ติดตั้งท็อป พอติดตั้งหน้าบานตู้อะไรเสร็จแล้วค่อยมา ดูกันอีกทีว่าหน้าบานตัวนี้สีอะไรแล้วก็ฟังก์ชันในการ ทำงานใช้งานของชุดครัวชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปของรายการ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ติดตามรอดูผลงานผมว่าจะมีอะไร มาให้เป็นไอเดียในการติดตั้ง ชุดครัวของท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ